อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับจีนา sarina mm ค่ะ วันนี้พี่จะพาทุกคนไปปิกนิกกันนะคะทุกคน ปิกนิกกันเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นสถานที่ใหม่ค่ะ ไปลุ้นกันดูนะคะว่าสถานที่ปิกนิกรอบนี้จะเป็นยังไง จะสวยเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะคะ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะคะ พี่ได้เตรียมขนมปังโดยการอบแล้วก็ทำก๋วยเตี๋ยวผัดไว้กินที่นู่นนะคะ ทุกคนไปเจอกันที่นู่นนะคะว่าเพื่อนๆของพี่เขามีใครบ้างในวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมรอบๆบริเวณของข้างหน้ารถก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถเพื่อที่จะเดินทางไปที่ปิกนิกนะคะ ไปดูกันข้างนอกว่าจะมีรถเยอะหรือเปล่านะคะ ไปชมกันค่ะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะคะ มีเมฆเป็นบางส่วนแต่ว่าคือแบบสวยมากเลยนะคะ รถไม่ติดด้วย ตรงจุดนี้เราก็ต้องขับช้าๆนะคะ เพราะว่าจะมีทางคู่ขนานกันนะคะ มาบรรจบที่ตรงนี้นะคะ ทางเราเป็นทางโทนะคะ อีกทางหนึ่งจะเป็นทางเอกค่ะ นี่ไงเขาต้องไปก่อนนะจ๊ะ จ้า ไปเจอกันที่สถานที่เลยนะคะทุกคน ก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคนก่อนที่จะไปถึงสถานที่เนี่ยก็ต้องผ่านสะพานต้องผ่านทางเดินต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ ระหว่างทางก็สวยงามมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าพอไปถึงที่นู่นแล้วจะสวยเหมือนอย่างที่เราเห็นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มชมวิวบริเวณบนสะพานก่อนนะคะทุกคนดูนะคะสวยงามมากเลย ทุกคนเห็นเหมือนพี่ไหมคะว่ามันสวยงามมากเลยนะคะทุกคน ดูธรรมชาติสุดๆเขียวขจีมีทั้งนกมีทั้งเรือ
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day.
เลยนะคะทุกคน มีทั้งน้ำ มีทั้งนก มีทั้งเรือ มีทั้งรถไฟ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่าดินโคลนดินเลนนะคะทุกคน ประมาณว่าต้องระวังมากเลยนะคะ เวลาถ่ายน้ำนี่พี่กลัวมากเลยว่า โทรศัพท์จะตกลงไปในน้ำ คือหมดสิทธิ์ที่จะไปเอาคืนเลยนะคะทุกคน ดูนะคะเป็นสวนสาธารณะนะคะทุกคน ก็มีผู้คนมาถีบจักรยานเล่นมาออกกำลังกายแล้วก็มาชมวิวนะคะ อยู่ๆก็มีเสียงปืนนะคะทุกคน ภาพนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของก่อนที่จะถึงเวลาของการปิกนิกนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็เป็นเพื่อนสนับสนุนกันมาเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ